สวัสดีค่ะ มาดูไพ่คลายเครียดกันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ที่เมืองไทย สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ที่ต่างประเทศ เอมิลี่ยินดีต้อนรับทุกๆประเทศเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ เอมิลี่ชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมากนะคะ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อใครกันที่คิดถึงคุณเหลือเกิน มากัน3กองค่ะ มีกองคัพเค้ก มีกองม้าหมุน แล้วก็มีกองลิลลี่ค่ะ
แต่ดูเพื่อนๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ หรืออาจไม่ตรงกับใครเลย ขอให้ส่วนที่ดีๆ ส่วนของคำทำนายที่ดีตรงกับเพื่อนๆนะจ๊ะ เลือกได้แล้ว ไปกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองคัพเค้ก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครที่กำลังคิดถึงเพื่อนๆเหลือเกิน คิดถึงเพื่อนๆมากๆ ขอดูสถานการณ์ของเขากับเพื่อนๆหน่อยนะคะ มาดูกันเลยจ้า Three of Swords ค่ะ มีการเจ็บ มีการอกหักเกิดขึ้นนะคะ 10 ดาบค่ะ The Sun ค่ะ 7 ดาบค่ะ Six of Cups 6 ถ้วยค่ะ The Chariot ค่ะ Three of Wands ค่ะ 3 ไม้ค่ะ Nine of Cups 9 ถ้วย Page of Swords เด็กดาบ The Empress ใต้สำรับเป็น Five of Swords ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นรักต่างวัยก็ได้ เป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าก็ได้ เป็นคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้ เป็นคนที่แต่งงานแล้ว หรือว่าเป็นคนที่ คุณไปเจอคนที่เขาแต่งงานแล้ว แล้วมายุ่งกับคุณก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีการเดินออกจากกันไปห่างกันไป เงียบกันไป อย่างกระทันหัน ในความที่ห่างกันไปเงียบกันไปนะคะ มีความสองจิตสองใจ เหมือนกับว่ามีความรักอยู่ แต่จำเป็นต้องห่างกันไป ไปคนละทาง มีไพ่สามดาบขึ้นมาบอกว่า ถึงกับเจ็บปวดหัวใจเลยล่ะค่ะ ที่จะต้องทะเลาะและเลิกลาแล้วก็ห่างกันไป หันหน้ากันไปคนละทิศละทาง มีความห่างกัน มีการบล็อกกัน มีการเงียบใส่กัน อยู่คนละฝั่ง อยู่คนละฝ่าย อยู่คนละที่ ไพ่สามไม้ขึ้นมาบอกว่าในขณะที่อยู่ห่างกัน แต่ละฝ่ายยังคงเฝ้ามองกัน ยังคงนึกถึงกัน ยังคงมีกันอยู่ในจินตนาการ ยังคงมีกันอยู่ในจิตใจ ยังคงมีกันอยู่ในความรู้สึก ยังคงมีกันอยู่ในจิตใต้สำนึก นะคะ ยังเห็นกัน ยังอยากมองกัน ยังอยากดูกัน ยังอยากรู้เรื่องราวของเขา ยังอยากรู้ความเป็นไปของเขาถึงแม้ว่าจะห่างกันแยกกัน ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเป็น10ดาบ 10ดาบนี้ก็คือเจ็บมากนะคะ ในจักรวาลไพ่นะคะ ไพ่10ดาบนี้ก็คือไพ่ที่เจ็บที่สุดเลยนะคะ มีดาบ10อันนะคะ มีความเจ็บปวดเกิดขึ้น มีทั้ง3ดาบแล้วก็10ดาบ เป็น13ดาบเลยนะคะ ความเจ็บปวดจากความรัก ความเจ็บปวดจากความอกหัก ตอนนี้ต่างฝ่ายต่าง แยกกันไป ใช้ชีวิตอยู่แบบโสดๆ มีความสุขกับตัวเอง พยายามมีความสุขกับตัวเอง พยายามมีความสุขกับ9ถ้วยที่เหลือ ถึงแม้จะขาดไป1ถ้วย ขาดความรักจากเขาคนนั้นไป แต่ก็อยู่ได้อย่างมีความสุข อยู่ได้อย่างชิลๆ บางคนไปอยู่ในแบบของ ในระดับที่เพิ่มความเจ้าชู้ให้ตัวเองก็เป็นได้นะคะ อยู่แบบ ฉันจะเป็นสายหวานบ้างแล้วล่ะ ฉันบริหารเสน่ห์บ้างแล้วล่ะ ฉันโสดละ ได้เวลาบริหารเสน่ห์ละ เป็นแบบนี้ก็มีนะคะ หรือว่า อาจจะห่างกันไปแยกกันไป เพราะความเจ้าชู้ด้วยก็เป็นได้ บางคนนะคะ บางความสัมพันธ์จับได้ว่าเขาโกหก มีเรื่องที่โกหก มีเรื่องที่ปิดบัง มีเรื่องที่พูดความจริงไม่หมด เลยทำให้เกิดปัญหา ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ตัดความสัมพันธ์กันไป เพราะว่า ใครคนใดคนหนึ่ง ซ่อนอีกคนหนึ่งไว้ หรือว่าซ่อนความลับ อะไรบางอย่างไว้ก็เป็นได้นะจ๊ะ ถ้าใช่กองของคุณไปต่อเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่สามารถเปลี่ยนกองใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูระดับความคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาคนนั้นคิดถึงเพื่อนๆที่เลือกกองคัพเค้ก มากแค่ไหนเรามาดูกันจ้า โอ้ The Lovers ค่ะ คิดถึงไปรักไปนะคะ 10 ไม้นะคะ มีเท่าไหร่ก็คิดถึงเท่านั้นเลยค่ะ 10 ไม้ 6 ไม้ The Wheel Seven of Pentacles ค่ะ ไพ่บอกว่าไม่ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่กับใคร เขายังคงมีความรักให้กับคุณนะคะ เขายังคงมีความรักให้กับเพื่อนๆ ที่เลือกกองคัพเค้ก ถึงแม้ว่าห่างกันไปเงียบกันไปแยกกันไป เขายังคงนึกถึงยังคงมีเพื่อนๆ ที่เลือกกองคัพเค้กอยู่ในหัวใจ ยังคงรัก ยังคงคิดถึง ยังคงอยากให้มีการกลับมา พูดคุยกัน กลับมารักกัน กลับมาให้ความรักกับเขาอีกครั้งนะคะ ไพ่10ไม้ขึ้นมาบอกว่า ตอนนี้เขาเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต หรือว่าการที่เขาไม่มีคุณนะคะ ไพ่10ไม้เป็นไพ่แห่งความเหน็ดเหนื่อย เป็นไพ่แห่งความเหนื่อยยาก เป็นไพ่แห่งความที่ต้องอดทน เขาใช้ความอดทนอย่างมาก นะคะ ในการที่เขาอยู่โดยไม่มีคุณ รู้สึกเหน็ดเหนื่อย รู้สึกทรมาน แต่ละวันผ่านไปต้องใช้ความอดทน มีการเดินออกจากกันไป ไพ่6ดาบขึ้นมาบอกว่า การที่คุณเดินออกจากเขาไป เขาเสียใจและอยากให้ วันเวลาดีๆ อยากให้มีโอกาส อยากให้จักรวาลได้หมุนวน หมุนคุณ หมุนเพื่อนๆที่เลือกกองคัพเค้ก กลับมาให้เขาอีกครั้ง อยากให้มีวันเวลาที่ดี วันเวลาที่มีความสุข เหมือนเวลาที่เขาได้อยู่กับเพื่อนๆกองคัพเค้ก เขาอยากได้มีวันเวลาที่ดีแบบนั้นอีกครั้ง อยากมีโอกาสได้ใกล้ชิดคุณ อยากมีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกัน อยากมีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน ณ ขณะนี้ในความนิ่งของเขา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการติดต่อ หรือว่าไม่ได้มีการพูดคุย ไม่ได้มีการ take action อะไรก็ตาม ไพ่7เหรียญขึ้นมาบอกว่าเขายังคงมีคุณอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเขาอยู่เสมอ ยังคงมีคุณอยู่ในใจของเขาอยู่เสมอ เขาประเมินสถานการณ์ว่า ถึงเวลาไหนดี รอเวลาว่า จะมีโอกาสมีจังหวะไหนดีที่เขาจะได้กลับเข้ามา ใช้ชีวิตกับคุณได้ มีโอกาสไหนดีที่จะมาพูดคุยกัน ที่จะมาทำความเข้าใจกัน ที่จะมาใช้เวลาที่ดีด้วยกันอีก นะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆที่เลือกกองคัพเค้กมากนะคะ ถ้าถามว่าคิดถึงในระดับไหน ก็ระดับ10ไม้เลยค่ะ 10ไม้นี่คือลำบากยากเย็น เหนื่อยยากทรมานที่สุดในจักรวาลไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขากันนะคะ ว่าเขาจะมีข้อความอะไร ฝากถึงเพื่อนๆที่เลือกกองคัพเค้กค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขากันนะคะ แต่ว่าข้อความเหล่านี้ เอมิลี่ทำขึ้นคนเดียวนะคะ เขาไม่ได้มาช่วยทำเลยค่ะ แต่ขอให้ข้อความเหล่านี้ตรงกับสถานการณ์ของคุณและตรงกับความในใจของเขาที่อยากจะบอกคุณนะคะ มาดูกันเลยจ้า ปิดไว้หมดเลยดีไหมคะ เอาไว้ลุ้น <laughs> เปิดเลยดีกว่า สบายใจ เวลาที่เขาได้อยู่กับคุณนะคะ เขามีความสบายใจ เขาอยากได้มีความสบายใจเหมือนตอนที่ได้อยู่กับคุณอีกนะคะ How to ลืม เขาอยากให้คุณและเขาลืมช่วงเวลาที่ไม่ดีไปซะ อยากรู้วิธีลืม ลืมช่วงเวลาที่ไม่ดี ลืมช่วงเวลาที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เขาอยากให้คุณและเขาลืมจุดที่มีปัญหานั้นซะ ลืมเรื่องราวที่มีปัญหานั้นซะ เพื่อนๆลืมได้ไหมคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ รอแชทนะ มีคนรอแชทนะ เขาอาจจะรอแชทคุณอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆรอแชทของเขาคะ เพื่อนๆยังคิดถึงเขาอยู่ไหมคะ รอได้ไหม เขาบอกว่ารอได้ไหม อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาเจอคุณหรือว่ามาอยู่กับคุณ มาใช้ชีวิตกับคุณได้ในตอนนี้ เขาถามคุณว่ารอได้ไหม เพื่อนๆอยากรอไหมคะ แต่งงานกันนะ เขาอยากแต่งงานกับเพื่อนๆนะคะ อยากมีงานแต่งงานกับเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆอยากแต่งงานกับเขาคะ พลังงานรวมนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ น่ารักจัง เขามองว่าคุณน่ารักจัง แล้วก็ยังน่ารักเสมอสำหรับเขานะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ แล้ววันหลังเรามาดูไพ่กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน สวัสดีค่ะ แฟนคลับกองม้าหมุน สวัสดีค่ะ สาวกกองม้าหมุน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครกำลังคิดถึงเพื่อนๆเหลือเกิน คิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอดูสถานการณ์ของเพื่อนๆกับเขาคนนั้นก่อนจ้า มาดูกันเลยค่ะ Ace of Coins ค่ะ Nine of Wands ค่ะ Strength ค่ะ 9ไม้นะคะ Strength นะคะ Ace of Swords ค่ะ 1 ดาบค่ะ Nine of Cups ค่ะ 9 ถ้วยค่ะ Four of Wands ค่ะ 4 ไม้ค่ะ Judgment ค่ะ Four of Cups ค่ะ The Hierophant ค่ะ Three of Coins ค่ะ 3 เหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็น Two of Coins ค่ะ 2 เหรียญค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ มี 3 พลังงานตรงนี้นะคะ 1 ก็คือพลังงานที่เกือบจะได้มีคอมมิชเมนต์กันแล้วเชียว มีความรู้สึกดีๆนะคะ มอบให้กันหยิบยื่นให้กัน เกือบจะได้มีคอมมิชเมนต์กันแล้ว เกือบจะได้รวบกันแล้ว แต่นะคะ เดี๋ยวไป2ก่อนค่ะ 2 ก็คือคนที่ได้มีคอมมิชเมนต์ชัดเจนแล้ว รวบกันแล้วนะคะ มีคอมมิชเมนต์กันแล้ว บางรายแต่งงานแล้วด้วย บางรายไม่ได้แต่งงานแต่ว่ามีคอมมิชเมนต์กัน ชัดเจนแล้ว หรือว่า 3 นะคะ คนที่ไปจีบไปเตาะเขาไปสนใจเขา แต่เขายังดูมึนๆ ยังดูตีมึนตีเบลอใส่เรา ยังไม่ได้เลือก ยังไม่ได้ชัดเจนอะไร นะคะ เขาดูมีการปิดกั้น เขาดูมีใจนะ เขาดูเปิดใจ แต่มีการปิดกั้นอะไรบางอย่าง เราพยายามจะเข้าไปเท่าไหร่ เข้าไปไม่ถึงเขาสักที ดูคุยด้วย ดูมีไมตรีด้วย ดูมีใจดูสนิทสนมแต่ว่า ก็ยังดูปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ หรือว่าคนที่ได้มีคอมมิชเมนต์กันแล้ว เขาดูปิดกั้นตัวเอง เขาแสดงออกชัดว่าเขาเว้นระยะกับคุณ อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นไปได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของศีลธรรมและจรรยาบรรณมาเกี่ยวข้อง เลยทำให้ต้องตัดกันไปแยกกันไปห่างกันไป ไม่กล้าที่จะรับไมตรีที่เขายื่นมาให้ที่คุณยื่นให้เขานะคะ ไม่กล้าที่จะรับไมตรีที่คุณยื่นให้เขา เป็นเพราะศีลธรรมจรรยาบรรณก็เป็นได้ ปล่อยให้คุณสวยๆหล่อๆเลือกได้อยู่ตรงนี้ แต่เขาก็ไม่เลือกสักที ความสัมพันธ์นี้นะคะ แท้จริงแล้วเขากำลัง balance อะไรบางอย่าง เป็นความสัมพันธ์ที่รอการแก้ไขอยู่นะคะ ถ้าใช่ไปต่อนะคะ ถ้าไม่ใช่สามารถเลือกกองใหม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงคุณหนักแค่ไหน มาดูระดับเลเวลของความคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ ว่าจะมากเท่ากับที่เราคิดถึงเขาหรือเปล่า มาดูกันเลยจ้า Nine of Coins ค่ะ คิดถึงแบบ 9 เหรียญเลยค่ะ Six of Coins ค่ะ 6 เหรียญ Eight of Coins 8 เหรียญ Six of Cups 6 ถ้วย Eight of Swords นะคะ 8 ดาบค่ะ ใต้สำรับเป็น The Tower นะคะ ค่ะไพ่ขึ้นมาบอกว่าเขาคิดถึงคุณแบบสลัดไม่หลุด คิดถึงคุณแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ เอาออกจากหัวใจไม่ได้ ไพ่8ดาบขึ้นมาบอกว่าเขาถูกมัดเอาไว้นะคะ ด้วยความคิดถึง ยังคงคิดถึงคุณอยู่แทบทุกวันทุกเวลา ไพ่8เหรียญขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของการที่ทำอะไรวนๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆแทบทุกวัน คิดถึงแทบทุกวัน แทบจะทุกเวลา อยากมีโอกาสได้ดูแลคุณ อยากมีโอกาสได้เปย์คุณ อยากมีโอกาสได้ใช้เวลากับคุณ เขามองว่าเวลาที่คุณเป็นโสดเนี่ย คุณช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน คุณช่างดูดี คุณช่างดูมีความสุขอะ่ะ เหมือนกับว่าถึงไม่มีเขาเนี่ยคุณก็มีความสุข ทำไมคุณดูมีความสุข ดูมีเสน่ห์จัง ดูมีตังค์ใช้ ดูสบายๆชิลๆเขาอยากให้ความสัมพันธ์ของเขา กับคุณ ได้กลับมารักกันใหม่ได้กลับมาอีกนะคะไพ่6ถ้วยขึ้นมาบอกว่าไพ่6ถ้วยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เพื่อนเก่าก็ได้คนรักเก่าก็ได้รักต่างวัยก็ได้นะคะเป็นความรู้สึกที่อยาก กลับมา ได้ใช้เวลาด้วยกันอีก ได้กลับมารักกันอีก ได้มามีความอบอุ่นด้วยกันนะคะ เขาคิดถึงคุณหนักมากนะคะ เอาออกจากหัวใจไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขากันนะคะว่าเขาจะมีข้อความอะไร ฝากถึงเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะจ๊ะ เป็นข้อความที่เอมิลี่ทำขึ้นเองนะคะเขาไม่เคยมาช่วยเอมิลี่ทำเลยค่ะเอมิลี่ทำคนเดียวนะคะแต่ขอให้ข้อความนี้ตรงกับสถานการณ์ของเพื่อนๆ ตรงกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆนะจ๊ะ มาดูกันเลย เจอกันในความฝัน เขาฝันถึงคุณนะคะ ถึงจะไม่อาจที่จะอยู่ในความจริงได้แต่ว่าขอเจอในความฝันละกันแต่ว่าฝันว่าอะไรก็ไม่ทราบนะคะเอมิลี่ก็ไม่ทราบค่ะ พักก่อน บางความสัมพันธ์นะคะอยู่ในช่วงเวลาของการพักก่อน พัก กันสักพักหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตัดจบกันแบบถาวรก็ได้นะจ๊ะ คนคุยบางคนเป็นอยู่ในช่วงเวลาของคนคุยนะคะเป็นคนคุยที่ยังไม่มีสถานะ คุยกันไปก่อนนะจ๊ะตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ สบายใจเขาบอกว่าเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณ หรือว่าได้คุยกับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจค่ะ คุณคือความสบายใจของเขา มนุษย์หินนะคะ มีบางคนนะคะในที่นี้นะคะเป็นมนุษย์หิน มนุษย์หินเย็นชานะคะไม่ทราบว่าคุณหรือว่าเขากันคะที่เป็นมนุษย์หินเย็นชา ไม่พร้อมไม่ใช่ไม่รัก อาจจะมีความไม่พร้อมเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะมีคอมมิตเมนต์กันได้หรือว่าไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แต่ว่าไม่พร้อมก็ไม่ใช่จะไม่รักนะคะรักค่ะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังเรามาดูไพ่กันใหม่นะคะขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ใครที่กำลังคิดถึงคุณเหลือเกินคิดถึงคุณมากนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์ของคุณกับเขาคนนั้นก่อนนะคะ มาดูกันเลยจ้า The Devil นะคะ 3 เหรียญค่ะ Queen of Wands ค่ะ Seven of Pentacles ค่ะ Four of Cups ค่ะ โอ้ สี่ไม้ค่ะ Strength ค่ะ The Hierophant ค่ะ 8 เหรียญค่ะ 10 ดาบค่ะ ใต้สำรับเป็น King of Swords ค่ะ กองนี้มี 2 พลังงานนะคะ 1 ก็คือคนที่ มี commitment กับคุณแล้ว เขารู้สึกรักคุณมาก เขารู้สึกเหมือนกับว่า เขาอยากจะผูกติดกับคุณอยู่อย่างนี้นะคะ คุณมีความดึงดูดกับเขาสูงมาก มี commitment กันแล้ว หรือว่าคาดหวังจะมี commitment กันอย่างชัดเจน กันอย่างเปิดเผย กันอย่างถาวรนะคะ เป็นคนที่มี commitment กันแล้ว หรืออยากจะมี commitment กันมากเลยนะคะ รู้สึกรักกันมากเลย หลงใหลกันมากเลย คุณดึงดูดเขามาก เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความดึงดูดเขามาก คุณดูน่าหลงใหล คุณดูร้อนแรง คุณดูเกินต้านมาก คุณดูปังปุริเย่มากนะคะ คุณดูอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเก่ง คุณสวย คุณหล่อ คุณเก่ง หรืออาจจะมีน้องแมวด้วยก็เป็นได้นะจ๊ะ บางคนที่เขายังไม่ได้มี commitment กับคุณ เขาเป็นคนที่อยากจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้คุณ อยากจะมามี commitment กับคุณ แต่คุณยังไม่เลือก หรือว่าคุณยังประเมินสถานการณ์อยู่ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อยากจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้คุณ อยากจะเข้ามาเตาะคุณ อยากจะเข้ามาจีบคุณ แต่เขากำลังประเมินสถานการณ์อยู่ก็เป็นได้นะจ๊ะ สถานการณ์นี้ถ้าเป็นคนที่มี commitment กันแล้ว มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ปัญหานี้เป็นปัญหาที่รอการแก้ไข แล้วก็ทำให้มีการเจ็บ10ดาบเกิดขึ้น มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เจ็บ10ดาบเกิดขึ้น เกิดจากสถานการณ์ความไม่เข้าใจกันที่รอการแก้ไข หรือถ้าเป็นคนที่เขามาจีบคุณ เข้ามาหาคุณที่คุณยังไม่เลือกเขา เขามีความรู้สึกเจ็บ10ดาบเกิดขึ้น เพราะว่าเขามี passion กับคุณมาก มีความหลงใหลคุณมาก แต่ว่าคุณยังไม่เลือกเขา ก็เป็นได้นะคะ ถ้าตรงถ้าใช่ไปต่อนะคะ ถ้าไม่ใช่สามารถเลือกกองใหม่ได้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคนที่ผู้ชายมีอายุน้อยกว่าผู้หญิงก็เป็นได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดถึงของเขากันนะคะว่าเขาคิดถึงคุณระดับไหนเลเวลไหนมากแค่ไหนนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า Ace of Cups ค่ะ Six of Cups ค่ะ The Sun ค่ะ Seven of Cups ค่ะ 1 เหรียญค่ะ เอ้ยไม่ใช่ เด็กเหรียญค่ะ รักต่างวัยได้นะคะ คนรักเก่าเพื่อนเก่าได้นะคะ คู่จากอดีตชาติได้ค่ะ เขามีความคิดถึงให้คุณมากในระดับที่ปนเปไปด้วยความรัก ความรักความคิดถึงเอ่อล้นออกมาจากความรู้สึก เอ่อล้นออกมาจากใจของเขาเลยนะคะ เขามีทั้งความรักและความคิดถึงให้คุณ บางคนเนี่ยเขาก็บอกคุณเลยนะคะว่าเขาคิดถึงคุณ เป็นการคิดถึงอย่างเปิดเผย เป็นการคิดถึงอย่างมีความสุข เวลาที่เขาคิดถึงคุณเขารู้สึกมีความสุข แล้วก็เขามีคุณอยู่ในจินตนาการ บางคนเนี่ยเขาฝันถึงคุณ หรือว่าจินตนาการถึงเพื่อนๆด้วยนะคะ มีความคิดถึงให้กับเพื่อนๆมากในระดับที่เป็นความรัก แล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความสุขของเขา การคิดถึงคุณ เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขามีความสุข คุณคือความสุขของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขาคนนั้นกันนะคะ ว่าเขาจะมีข้อความอะไรมาถึงเพื่อนๆนะจ๊ะ ข้อความเหล่านี้นะคะ เอมิลี่ทำขึ้นคนเดียวนะคะ เขาไม่ได้ช่วยเอมิลี่ทำนะคะ เอมิลี่ไม่รู้จักเขาคนนั้นนะคะ แต่ขอให้ข้อความเหล่านี้ตรงกับสถานการณ์ของเพื่อนๆ ตรงกับความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าสบายใจ สบายใจขึ้น3กองเลยนะคะวันนี้ เขารู้สึกว่าการที่เขาได้คิดถึงคุณ หรือว่าการที่เขาได้นึกถึงคุณ หรือว่าการที่เขาได้ใช้เวลากับคุณ เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขามีความสบายใจค่ะ หรือว่าเพื่อนๆสบายใจคะ คนไม่สำคัญ มีคนน้อยใจอยู่ตรงนี้นะคะ น้อยใจรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่สำคัญ เพื่อนๆน้อยใจหรือว่าเขาน้อยใจคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ แต่งงานกันนะ วันนี้มีแต่งงาน2กองแล้วนะคะ เพื่อนๆจะฟังทั้ง2กองเลยก็ได้นะคะ แต่งงานกันนะ มีคนรู้สึกว่าอยากแต่งงานกับคุณนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากแต่งงานกับเขาคะ I love you ค่ะ เขาบอกว่าเขารักคุณค่ะ เขามีความรักให้กับคุณนะคะ I love you หวานนะกองเนี้ย <laughs> เอมิลี่จะเป็นเบาหวานไหมคะ ซึนเดเระนะคะ ซึนเดเระคืออาการของคนที่ปากไม่ตรงกับใจนะคะ รู้สึกอย่างหนึ่ง แสดงออกมาอีกอย่างหนึ่ง รักมาก ตื่นเต้นมาก รู้สึกว่า ร้อนไปทั้งตัวแต่ก็ทำใจเย็น ทำเย็นชานะคะ ทำเฉยๆ ทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรกับเรา ทำเหมือนเป็นพระอิฐพระปูนนะคะ ซึนเดเระ รอวันนั้นของเรา มีคนที่รอวันนั้นของเขากับคุณนะคะ รอวันนั้นของเรา เขารอวันนั้นกับคุณนะคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ขอเพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ วันหลังมาดูไพ่กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเจอกันอีกค่ะ